สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 5 มกราคม กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันศุกร์นี้มีมาฝาก 3 EP 3 ตัวเน้น และตอนนี้ท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ EP 2 เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ 2 ฟูแล่มกับรอตเทอร์แฮม ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยขอบคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูล2พูลโดยแฮนดิแคปฟูแล่มกับรอตเทอร์แฮม ศึก FA คัพแข่งขันกันตอนตี 2:30 ฟูแล่มเจ้าบ้านต่อ2ลูกลบ10เป็นการเจอกันจาก2ลีกฟูแล่มในศึกพรีเมียร์ลีกอันดับที่ 13 เจอกับรอตเทอร์แฮมทีมจากเดอะแชมเปี้ยนชิพอันดับที่ 24 เป็นบ๊วย ผลงาน5เกมหลังสุดของฟูแล่มชนะ1เสมอ1แพ้3กำไร2เกมขาดทุน3เกม ในขณะที่รอตเทอร์แฮม ผลงาน5เกมหลังสุดชนะ1เสมอ2แพ้2กำไร3เกมขาดทุน2เกม ในขณะที่การเจอกันของทั้ง2ทีมนี้5ครั้งหลัง ปรากฏว่าฟูแล่มชนะไป4ครั้งเสมอ1ครั้ง และนี่คือเกม ระหว่างฟูแล่มกับรอตเทอร์แฮมครับ ทีมจากลีกพรีเมียร์ลีกเจอกับเดอะแชมเปี้ยนชิพ2พูลโดยแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง5ราย ปรากฏว่าเจ้าทั้ง5ราย2พูลแล้วอยู่กับฟูแล่ม ปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องเจ้าบ้าน ปรับเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องทีมเยือน และปรับเพิ่มขึ้น4ลดลง1ในช่องเสมอ พูลอยู่กับฟูแล่ม แฮนดิแคปราคา2ลูกของฟูแล่ม จ่ายฟูแล่มลดลงหมดเลยในช่องเจ้าบ้านบอลต่อ ส่วนช่องทีมเยือนบอลรองก็ปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลย เพราะนั้นพูลนี้แฮนดิแคปนี้มั่นใจว่าฟูแล่มจะชนะ แล้วก็กินแฮนดิแคปที่แสนแพง2ลูกได้ด้วย นะบวกกับข้อมูลพื้นฐานความเป็นทีมจากพรีเมียร์ลีก นะเจอกับบ๊วยของเดอะแชมเปี้ยนชิพ อยู่กับฟูแล่มครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาว เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่2ใน EP 2 ประจำค่ำคืนวันศุกร์นี้ อยู่ต่อฟูแล่ม สำหรับท่านใดยังไม่ได้รับฟัง EP 1 กับ EP 3 ก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วนขอบพระคุณมากๆครับ